สวัสดีครับผมในช่องพลายทองเงินนะครับแฟนสาวซีทุกท่านนะครับ นี่ก็มาเล่นกับบูบานะครับ วันนี้ได้กล้วยครับให้บูบานกินนะครับเป็นกล้วยของบูบานเองนะครับผม ทำไงก่อนครับนี่ครับมาก่อน ครับก่อนเลย เฮีย เต้นก่อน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 เลยเต้นก่อน เดี๋ยวให้กินครับ ให้กล้วยกินกล้วยนะครับผม ใจเย็นนะครับวันนี้ได้กล้วยของบูบาน ให้บูบานกินนะครับผม โอ้บูบาน ดีมากเลยนะครับวันนี้มีของกินนะครับ ทำไงก่อนครับ โอ้เสียงดังฟังชัดเลยครับผม มากล้วยครับ อร่อยไหมครับผม สวรรค์บอกว่าอร่อยครับเอามาอีนะครับผม ทำไงครับ ทำไงก่อน โอ้เสียงดังเลยครับผม ทำอะไรได้ทุกอย่างครับถ้ามีกล้วยนะครับผม ทานก่อนนอนลงก่อน นอนลง นอนลงก่อน ไม่ใช่ให้เต้นนอนลงครับผม ให้รางวัลก่อนครับ เก่งมากเลยครับ เต้นชู FC หน่อย เต้นก่อนเต้นก่อน เต้นสวยๆก่อน เต้นเต้นแล้วเต้น โอ้โหครับ เต้นยังไง โอ้รีบเต้นนะครับจะได้รีบกินนะครับผม ทางนู้นก็ ควานเสือนู่นครับ กระบุญลายครับทำอะไรกันนะครับอยู่ทางนู้นนะครับ โอ้ นี่เราขอกินเดียวเลยนะครับ เจ้าบัวครับผม ฮะเดี๋ยวให้ไปเครือหนึ่งเลยนะ เหมือนกล้วยของบัวบานเองนะครับผม โอ้ กินเป็นเครือเลยนะครับผมดูครับเจ้าบัวครับผม โอ้โหค่อยๆกินนะครับ เจ้าบัวเดี๋ยวติดคอนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับผม นี่ควานก็เก็บอึอยู่นะครับผม ส่วนทางนู้นควานเสือก็ ให้ชื่นใจกินหญ้าอยู่นะครับผม โอ้โหนี้ควานเสือคุมเองเลยนะครับผม เคยให้ชื่นใจกินอาหารนะครับผม โอ้เจ้าบัวของเราครับกินกล้วยยังไม่หมดนะครับผม ว่าให้เป็นเครือเลยนะครับ ได้ของกินนิ่งๆเลยนะครับผม โอ้อร่อยไหมครับ อร่อยไหม โอ้ไม่พูดไม่จาเลยครับเพราะว่า ยังอยู่กับการกินนะครับผม นี่พ่อหมดอาหารกินนะครับนี่แหละครับผม เจ้าบัวครับ อันเตือโน่น ทำอะไรกันนะครับ โอ้เห็นผมมาเดินมาเลยครับผมชื่นใจครับ
วางเด้อลุง
ฮะ
มาเล่นกับเจ๊เอมมี่แล้ว
ชื่นใจก็ เฉยครับผม
ตามหูมาแล้วตามหูมาแล้ว
เล่นด้วยนะครับผม
เฮ้ยกัดมือ กัดมือเหรอ
ครับอยู่กันครับรักกันรักกันนะครับผม ทักทายกันนะครับผม ครับ อยู่ด้วยกันนะครับผมอยู่ด้วยกันรักกัน โอ้ชื่นใจก็ หันหลังให้นะครับผม ดูครับ อยู่กันนะครับผม อยู่กันนะครับ พังเอมมี่นะครับผม
เฮ็ดสร้างเขาก็ได้ก้อย
ครับ
โอ้โห
พันเสือครับเป็นควานครับวันนี้ รักกันครับอยู่กันครับผม
ติดกัน
ควานเสือถอยอย่างเร็วเลยครับควานเสือครับถอยครับ โอ้ครับ ชื่นใจก็เดินมาทางนี้นะครับโอ้โหถอยก่อนครับ ถอยก่อนนะครับผม ก็อยากโยนครับ ทางเอมมี่บ่
เอาไปเลยกันนี่
ครับโยกกันนะครับ
เอาเลยวะ
โอ้ตกใจนะครับ
เอ้ยขี่รถมาครับ
ครับเห็น ทูตขี่ ช้างมาตกใจครับหันหลังอย่างเร็วเลยครับผม ตอนนี้ก็ควานเสือก็ให้
ยังน้อย
มันหานี่เลยมันธรรมดาเลย
เห็นเพื่อนนะครับเห็นเพื่อนนะครับดีใจครับผม
หมานั่น
กลับไปมัน
หมาหนังก็ลอยปล่อยวะ บังตะเมนนี่แล้ว
เป็นล็อกอยู่ในของ
แม่อุ้มบุญนะครับผม
มันโตสักกัน
นี่ก็จะปล่อย เข้าไปในข้อนะครับผม
ผมบอกควายหนึ่งโอ้คักเลยเลยโอ้แก่แค่
ซื้ออย่างทำอะไร
ชื่ออะไรครับแม่อะไรชื่ออะไรนะ
ใส
ฟ้าใส
โอ้ยฟ้าใสนะครับผม
ปิดเบอร์ปิดเบอร์
แม่ฟ้าใสนะครับ ชื่นใจครับผมเดี๋ยวมีนะฮะบูบานนะครับผมวันนี้
บ้านงู เตะเตะเตะ
ดูครับบูบานเห็น บานเห็น แม่บุญมาครับหันหน้ามาเลยครับ ใครมาบ้านเนาะ
ควายโอ้ย
สงสัยอยากมาเล่นด้วยนะครับผม
ครับ
เจ้าบัวครับผม ทางเอมมี่ครับก็อยากทักทายครับ กับอะไรนะแม่อะไรนะลืมเรื่องเมื่อกี้ทางแม่ฟ้าใสบ่
แล้วคือเบอร์เก่งๆ
อูด อูด
ทักไปเอา
แม่ฟ้าใสบ่
ครับผม
เพราะว่าแม่
ปล่อย
ทางเอมมี่ครับอยากทักทายกับแม่ฟ้าใสนะครับผมหันหน้าใสเลยครับผม
หายแล้ว ยกหายแล้ว
นี่ พานุก็กำลังจะลงจากคอช้างครับให้เล่นด้วยกันกับชื่นใจนะครับ
นี่จะไปหา ถอยถอย
พยักโยกาให้กับโยกันนี่อย่าง
เออไอ้นั่นครึ่งใช่อยู่
บริการ
นะครับเอมี่ครับ พังเอมี่ครับผม หันหน้าใส่ครับ
เดี๋ยวเขาไปอยู่
โอ้ยจะไปไหนแล้วครับนู่นฟ้าใสจะไปไหนครับนู่น โอ้ แทรกออกจากคอกนะครับผม
โอ้ยตัวซ้ำกันเหรอวะ
โอ้คันนะครับผม คันนะครับผม
เอาลูก
นะครับ
เอาพากันนี้เลย
โอ้ รู้โจโคกครับผมนู่นโจโคกแล้ว โอ้ ทางฟ้าใสโจโคกครับผม
เอาลงมาลงมา
โอ้ ไปไหนครับนี่ไปไหนนี่ สยามไปหาบูบานบ้างนี่
หากินที่นี่แหละ
ไปแล้วครับ
ไปหาบัวบาน
นู่นครับบูบานอยู่นู่นนะครับผม บูบานก็อยากจะมาเล่นด้วยนะครับแต่เข้ามาไม่ได้นะครับผม
เอาต่างเขาปล่อยกันเด็ดโอ้ยคนที่เขาเรียนนู่นนี่ไง
โอ้เข้าไปแล้วครับ ไปหาบูบานแล้วครับโอ้ แม่ฟ้าใสไปหาบูบานแล้วครับ
เอา
หนาแย่งเลยว่ะ
เอาไปรุ่มบัวบานแล้ว
โอ้ไปทักทายบูบานแล้วครับฝั่งนู้นครับ
โตเท่ากันเลยวะ ตัวสูงเท่ากันเลยครับแต่ว่าความหนาที่
โอ้
ครับครับพลาดแล้ว
ดูครับเกลียวกราดแล้วครับเกลียวกราดแล้วครับแม่ฟ้าใสครับโอ้ แม่ฟ้าใสเกลียวกราดแล้วครับดูครับ โอ้ ดูครับ โอ้ เอา เอา
หางขี่แล้วนะลูก ท้องแต่ มีลูกไม่มีลูกไม่รู้
ครับผม
แล้วปีเหลือ
ครับคลิปนี้ครับก็ให้ซีทุกท่านนะครับผมได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ลืมฝากกดแชร์กดไลค์ครับกด Subscribe กดกระดิ่งครับผม ในช่องพลายเทินของเราครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับคลิปนี้กล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ